เดี๋ยว
12 พฤษภา
ไปดูโต
12 พฤษภามันจะปีหนึ่ง
อือฮึ
เดี๋ยวไปดูโต
ก็ปลูกวันที่12 พฤษภา
เดี๋ยวก็ดูโตไอ้เสมอกันเนี่ย โดยเช็ดอะไล่
นะแต่ใบสวยขึ้นนะ
อืม
หลังจากฉีด
ใบเงา
3 ครั้งค่ะ
นะ
ค่ะ
3 หรือ 4ผมก็จำไม่ได้แล้ว
ถ้าเราฉีดเลยเราก็ได้ 4 รอบ
สวยงามมาก เอา
นี่เพิ่งฉีดไปเมื่อ2 วันนี่
ใบเงาวับเลย
อืม
ยอมรับเลยนะเมื่อเนาะ
ใช่
สองเห็นไหมฝั่งนี้เลยดู ฝั่งเราดูฝั่ง
ยอดแตกดีนะ
ของเห็นน้อง
ต้น สายซิ่ง
สองแล้วที่มันเป็นโรคมีมั่งไหมที่ต้นเป็นโรค
มีต้นนู้นฮะที่ว่ายังเหลืองอยู่อ่ะ
อืม
ก็ยังสังเกตต้นนั้นเอง
เฮ้ยมดกัด
เพราะว่าต้องลองดูต้นนั้นไงเพราะว่าต้นนี้มันเหลืองอยู่ต้นเดียว
อ๋อ
มันเหลืองมามันเหลืองตั้งนานแล้ว
เออ แล้วมันไม่หายเลยนะ
ยังแต่ก็ลองสังเกตดู แต่มันก็แตกใบอยู่นะ
เออ
นะต้นมุมนู้น
พาไปดูหน่อย
ที่ให้ด็อกเตอร์ดูเมื่อชุดที่แล้ว
พาไปดูหน่อย คือเนี่ยเงา เรียก คิวเทน
อือฮึ
เงา พวกสารเงาอย่างเงี้ย ป้องกันแมลงด้วยไง
ไม่แต่ใบสวยขึ้นนะเอ็นว่า
ป้องกันแมลงด้วย แล้วก็อะไรเขาเรียกอะไร
สวยขึ้นยอดดีด
นะ ใช่
ลดอุณหภูมิด้วย
ดีด
ใบ ดูแข็งแรงขึ้น
ดูหนา
อือฮึใช่
ดูหนาตามากกว่าเดิม นะ เนี่ยใบล่างเห็นไหม
ดูแข็งแรง
ก็พูดง่ายๆเมื่อก่อนสู้สวนในกล้วยไข่ไม่ได้อะ
ในกล้วยไข่
แต่ตอนนี้สู้สวนในกล้วยไข่ได้อะจริงไหมล่ะ
<laughs> เออจริง
จริงไหม
เดี๋ยวต้องลองอีกสักพักนึง
ๆจริง
ความเขียวอะ เนี่ยได้ผลได้
ๆส่วนไม้กล้วย
เดี๋ยวมันต้องลองสังเกตต้นเนี้ย
อืม
เนี่ยดินแล้วทีนี้ก็รู้แล้วว่ามันยังไง
เออ ตัวนี้เป็นโรคว่างั้นเถอะ
เพราะต้นนี้มันเป็นโรคอยู่แล้วเพราะว่าถ้ามันหายแสดงว่า
อืม
ถูกโรค แต่มันก็แตกใบนะเนี่ย
อืม ยอดใหม่ออกมาเลยนะ
มันแตกใบอยู่
แล้วไอ้ต้นใหญ่ๆเนี่ยของเขาแล้วไง
ของอีกสวนหนึ่งฮะ
อืม
สวนก็บ้านนี้ อันนี้ก็2 ปีแล้ว
มีต้นที่มีปัญหาหน่อยถ่ายไป
ถ่ายแล้วค่ะ
เริ่มแตกยอดแล้วสวย ต้องใช้เวลามากกว่านี้นิดนึง
ฮะ
มันป่วยไง ป่วย มัน ไม่
อ๋อมันเป็นต้นนี้ต้นเดียวเหรอ
ก็เป็นต้นนี้ต้นเดียวฮะที่ว่ามันเหลือง
นั่นน่ะ
ไอ้ต้นอื่นมันหายแล้ว
ความเขียว
ต้นอื่นเป็นนิดเดียวไง
เมื่อก่อนความเขียวจะสู้ ในส่วนนั้นไม่ได้ แต่นี่สู้ได้สบายบือเลย
ส่วนไม้กล้วยไข่
ความสวยงาม
เงาเงาวุบเลย
ใบ เงา
นะหน่อยนะ
ค่ะ
ยอมรับเลย เดี๋ยวนิดนึง
ปลายยอดก็ดีด
ยิ่ง นานไปยิ่ง โตเท่ากันแล้วโอ้โหพอดี
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะเนี่ย วันนี้สิ้นเดือนจะใส่เนี่ย
ใช้สูตรอะไร อัตราที่ใส่เท่าไหร่
ก็ ต้นหนึ่งอย่างนี้ก็ประมาณ3 กำมือ
อ๋อโอเค
20 วัน20 วันใส่ทีนึง
อ๋อสามกำมือโอเค
จะเยอะไปไหมคะ
ไม่เยอะ ดูที่ลำต้นแล้วไม่มีอาการ กับแมลงไม่เข้าทำลายไม่เยอะ สามกำมือ
เมื่อก่อนใส่เยอะ เหลือง
<laughs> นะ
<laughs> เหลืองอะ
ของอะไรที่มันไม่พอดีนะ
ใช่ฮะ
มันจะมีปัญหา
เมื่อก่อนใส่15 วัน15 วันใส่ทีนึง
อืม
แล้วมันจะเหลืองไว้ <laughs> เลยลดลงมา
อืม ลดขนาดปุ๊บลงตัวเลย
ฮะ
สวนตั้งอยู่ที่ไหนเนี่ย
ครับ
สวนคุณสองนะ ในคลิปที่เก็บไว้ครั้งแรกนะ
รอ
อยู่อะไรนะ
อะไรนะ
ตำบล
ตำบล
อำเภอเขาสมิง
เขาสมิง
อันนี้ตำบล
วังกระแจะ
อันนี้วังตัก
เอาวังตักเหรอ
วังตัก
อืม
อ๋อ
ถ้าวังกระเจะจะเขต
อ๋อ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 ส่วนนู้นวังกระแจะอันนี้วังตักอ๋อใช่
อืม
คนละเขตกันไง
ใช่ใช่ อ่าฮะคนละเขต
อืม เดี๋ยวก็จะ present ต้นทุเรียนนะครับ ให้ต้นทุเรียนบอก อืม
ของใครของเขา
เนี่ยเจ้าเนี่ยเจ้านี้
อ๋ออ๋อ
อันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นโรคนะเนี่ย
ฮะ อันเนี้ยเพิ่งเริ่มฟื้น
อืม
ตอนนั้นใบมันเหลืองเหมือนกัน
ไอ้ต้นนั้นเล็กจังเลยสอง
ไหนฮะ อ๋ออันนั้นเพิ่งเอามาใส่ฮะ
อ๋อ
พอดีมันมีน้ำเหวี่ยงอยู่มันก็เลยเอามาใส่
อ๋อ
เพิ่งปลูกได้ประมาณ2 เดือนเนี่ยมั้ง
เออเลย
อันนี้ซื้อมาต้นกี่บาท
อันนี้รู้สึกว่าจะ170หรือเท่าไหร่ไม่รู้ว่าตอนนั้นมันต้นพันธุ์ไม่ค่อยมีด้วย
ของพี่แอนซื้อมา100เดี๋ยวไปดูบ้านพี่แอนนะตอนไปบ้าน
มันต้น
นี่ สูสี
อืม
สูสี
เรื่อง
พันธุ์อะไรอันนี้
หมอนมั้ย
หมอนครับ
หมอน
อืม
ต้นนู้นอะพวงมณีข้างหน้านู้น
เออ ลูกมันดกเนาะพวงมณีอ่ะ
มันดกฮะแต่ลูกไม่ค่อยโต
อืม
ลูกเล็กเนี่ย
ลูกเล็กฮะ
3 โล 3 โลนิดๆ
เต็มที่ก็ประมาณ3 โล 3 โลครึ่ง
ไม่เปลืองตังค์เวลาซื้อ <laughs> สมอนไม่ไหว
โอ้หมอนถ้าว่าใหญ่จริงๆก็10
เออ
โลก็มี
10 โลเท่าไหร่แล้วล่ะ
10 โล11 โล
พันนะ
เลย
ควักตังค์เป็นพันต่อลูก
แต่อันนั้นจะมันจะราคาจะถูกกว่ากันหน่อย ถูกกว่าอยู่ไซส์ประมาณ 4-5 โล
ราคาแพงกว่าเอ้ยถูกกว่า
ไซส์ 4 กิโล5 กิโลจะราคาจะแพง
โอเควันนี้ก็ขอบคุณมาก
ครับ
ติดตาม หลังจากฉีด3 ครั้งนะ ติดตามไปเรื่อยๆ เดี๋ยวภาพก็จะรายงานไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวก็ อีกหน่อยก็ตามไปเรื่อยๆแล้วก็เจอลูกพอดีกัน <laughs>